สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel Comtech ไอ ที แอนด์ โอ เค Live วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูไฟฉาย จีนจ๋าเลยกับ เอ้า ไม่มีชื่อรุ่น เออ ชื่อรุ่น T เก้าเก้าแปด นี่แหละ แต่ไม่มีชื่อยี่ห้อแฮะ ก็เป็นไฟฉายแรงปานกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้กินไฟสูงสุดอยู่ที่ สามจุดเจ็ด วัตต์ วัดมาแล้ว แน่นอนอะไรมาถึงมือผมไม่รอดหรอก ผมจับวัดไฟหมดแหละ อย่ามาเขียนหลอกล่อกันว่าหมื่นวัตต์แสนวัตต์บ้าเหรอแสนวัตต์ช็อตตายพอดี ตัวนี้ก็มาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อน มันเป็นไฟคาดหัว แรงปานกลางผมว่าสุดคุ้มเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นราคาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย อ่ะ ผมก็เลยไม่กล้าสั่ง <laughs> เพราะว่ามันจีนจ๋าไง ทีนี้มาเห็นราคาอีกทีดูหน้าเว็บ อุ้ย วันนี้ หกสิบแปด บาทครับ ก็คือถ้าราคานี้นะ พังผมก็คงทิ้งเลยอ่ะ ผมคงไม่ไม่ซ่อมหรอก หกสิบแปด บาท รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก็น้ำหนักตัวก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง ไม่ต้องกลับครับ สามตัวตรงวันนี้เน้นๆเลย <laughs> โคมนะครับ โคมด้านในก็จะอยู่ที่ขนาด เจ็ด เซนติเมตร ด้านนอกก็จะอยู่ที่ แปดจุดสอง เซนติเมตร ความยาวจากหัวถึงท้ายก็ สิบ เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างตรงนี้ก็จะภายในก็กว้างด้านในนี้ก็ เจ็ดจุดห้า แล้วก็ด้านนอก เก้า เซนติเมตรนะครับ อันนี้ไม่รู้จะรู้ไปทำไม ก็ผมอยากบอกเนาะ <laughs> คุ้มพูดพูดบ่อยจังเลยเนี่ย ถ้าเป็นถ่านก้อนเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบแปด บาท ถ้าถ่านสองก้อนก็จะอยู่ที่ราวๆ ไทยๆได้ไหมล่ะ ราวๆ เท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้า บาท บวกอีกแค่ สิบเอ็ด บาทเองครับ ยังคุ้มอ่ะ ถ่านก้อนหนึ่งคิด สิบเอ็ด บาทเองเหรอ โอ้โห ถ่านสีนี้น่าจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แต่ด้วยแบรนด์แล้วก็คุณภาพน่าจะไม่ถึงพันหรอก เท่าที่ทองลอง search ดูนะครับก็เรามา mod ได้อะ modify ได้นะเนี่ย นี่มีบาก มีร่องสำหรับถ่านให้อีกก้อนหนึ่งเนี่ย เห็นไหม มือสั่นจังเนี่ย มือก็ยาวทำไมสั่นจัง แก้สักโบกดีไหม นี่เขาทำล็อกไว้ให้ใส่เลยนะ ใส่เพิ่มได้ ต่อกันแบบขนานใส่ได้เลย แล้วก็หัวน็อตมีอยู่ด้านบนสอง ด้านล่างจะเป็นกิบล็อกเลย กิบเข้าไปในบากไปจึง แล้วก็อยู่ เรียบร้อย อู้แน่นหนา body ก็พลาสติกทั้งหมดนะครับ รวมถึงด้านหน้านี่ด้วย เสียงแบบนี้มันกระจกหรือพลาสติกอะลองทุบดูดีไหม กระจกหรือพลาสติกว่า หลอดถือว่ากินไฟสูงพอสมควรนะครับหลอดสามหลอดสามวัตต์กินไฟอุ้ยอุ้ยกระจกครับผม มี O-ring อยู่แต่ O-ring มัน O-ring มันต้องมีด้านในด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาไปกันน้ำมาลุยน้ำ ไปเพิ่ม O-ring อีกเส้นหนึ่งนะครับด้านในนะครับก่อนก่อนที่จะปะปะกับ body ตัวเนี้ยกระจกกับ body จะปะกัน พื้นที่ว่างเยอะมากครับด้านในก็ว่างเยอะนวล เหมือนเขาเหลือพื้นที่ให้เรามาแปลงหลอดได้อีกอะ ใส่หลอดที่ใหญ่ขึ้นก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวมาเล่นกันแล้วกันคลิปหน้า อ้าวเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปชมแสงแล้วกันพูดมาเยอะแล้ว วับ สวยนะโคมใหญ่เก็บแสงได้ดีเก็บแสงได้ดีประมาณไหนเดี๋ยวผมเปิดอัดวิดีโอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวเข้ามาเลยที่ ที เก้าเก้าแปด โอ้ยขอเต็มจอพี่ อ่าเต็มจอมาแล้วกลับไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็น T เก้าเก้าแปด บริเวณข้างบ้านนะครับ หน้าต่างขนาด แปดสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตรครับยืนห่างระยะสิบเกือบสิบเอ็ดเมตร โอ้อันนี้ก็ผมพาใครมาด้วยเออลืมบอก วันนี้ผมพา เหมือนเดิมแหละพระเอกตลอดกาล ช้างหกสามหนึ่ง มาร่วมแจมอีกแล้ว นี่ครับ หกสามหนึ่งแล้วก็หกสองหนึ่งแสงเหมือนกันนะครับแต่หกสองหนึ่งจะเป็นปุ่มกดสามารถเร่งหรี่ได้ ขนาดก็ใหญ่กว่ากันนิดนึง ตัวนี้ก็สองขีดกว่าหนักกว่า อ่าดูแสงอีกทีครับ ที เก้าเก้าแปด แสงขาว ช้างหกสองหนึ่ง หกสามหนึ่งแสงเหลืองครับ อ่า ผมขอยืนขวางหน้าตักหน่อยนิดนึงให้ดูขนาดเทียบไซส์กับมนุษย์ ผมเป็นมนุษย์นะไม่ใช่เอเลี่ยน <laughs> เอ้แสงเป็นไงบ้างครับ อ่า พอเทียบแสงให้ดูครับ บนซ้าย ที เก้าเก้าแปด เอ้าผมกดเต็มจอแล้วไม่ใช่เลยทำไมมีอะไรมาขวางเนี่ย อ้าว taskbar มาขวางทำไมอ่ะ แป๊บหนึ่งครับตั้งค่า taskbar ก่อน อ่าออกแล้วนี่โอ้ อ่าประมาณนี้ครับดูแสงเป็นไงบ้าง ก็ขนาดใหญ่กว่าน่าจะเกือบผมว่าเท่าตัวนะ ในส่วนของสปอตของหกสองสองหนึ่ง หกสามหนึ่งช้างแล้วก็ ที เก้าเก้าแปด เล็กกว่าครึ่งหนึ่งแสงข้างเหมือนกันเลยดูรูปร่างครับ รูปคู่ล่างด้านซ้ายและด้านขวาแสงข้างเหมือนกันเลยครับ กว้างไปถึงหน้าต่างตรงนั้นเท่ากันแหละ เฮ้ย แต่เหมือน ที เก้าเก้าแปด สปิลจะกว้างกว่านะครับเนี่ยแสงข้างเนี่ยเห็นไหมกินหน้าต่างฝั่งบันไดไปนู่นไปถึงนู่นเนี่ย แล้วก็ไปชนหัวหมาเท่ากัน อืมไม่เกินหมาตัวเล็กตัวขาวๆเล็กตรงเนี้ย เห็นไหมแสงข้างเขาเกินหมาไป อันนี้มาถึงหัวหมาอันนี้มาถึงหางหมาอ๋อหางน้องสุนัข พูดเพราะๆหน่อยก็ได้ แล้วก็ตัวนี้กินมาเลยหน้าต่างตรงนี้ส่วนตัวนี้มาได้แค่เกือบครึ่งของหน้าต่างเพราะฉะนั้น ที เก้าเก้าแปด แสงข้างกว้างกว่าครับผมรูปถัดไป อันนี้พยายาม อันนี้คือกล้องมันบูตภาพนะครับ เพราะว่าแสงไม่พอ สปอตมันเล็ก อ่า ไม่เห็น <laughs> พยายามแล้ว ส่วนเนี้ยแสงพอ หกสองหนึ่ง หกสามหนึ่ง แสงพอภาพเลยไม่บูต อันนี้พยายามจะบูตนิดนึง สังเกตสีของต้นไม้ ถ้าสีแบบนี้คือแสงจริง ถ้ามันเริ่มเข้มขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าบูตแล้ว มันจะเปิดไปใช้โหมดกลางคืนแล้วว่าภาพประมาณนี้ อย่าเชื่อมาก เวลาเห็นรีวิว แสงประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเร่งภาพไปเลย ใช้โหมดกลางคืน อ่า ลองเทียบกันดูในส่วนของต้นบักฮุง เอ้ย ต้นมะละกอ ภาพบนผมส่องไปที่ต้นมะละกอนะครับ แล้วก็ อ่า ภาพล่างส่องไปที่ต้นยาง หรือต้นกิกก็ไม่แน่ใจ <laughs> เขาเรียกต้นอะไรทุกคน ต้นกิกมั้งเนาะ หรือต้นยางวะ <laughs> จำบ่ได้ อายืนที่บริเวณข้างคอกงัวเหมือนเดิม มายืนล่อยุงเล่นดีกว่าให้ยุงกัดขา ไปที่ต้นยางใหญ่บ้านพ่อใหญ่ลี ฟลับปั๊บ แล้วก็ยอดมะพร้าว มันเข้มครับ เข้มจนไม่เห็นดีเทลของต้นมะพร้าวแล้ว อ่า อันนี้เคลียร์ชัดแจ่มแจ๋ว ช้าง หกสองหนึ่ง หกสามหนึ่ง ครับ แล้วก็หน้าตรงในส่วนของ front view First person shooter พูดไปถึงเกมซะแล้ว เอาเทียบกันดูครับ T เก้าเก้าแปด แสงขาวด้านซ้าย แล้วก็ หกสองหนึ่ง หกสามหนึ่ง ช่างด้านขวาครับ เป็นไงอาซูมให้ดูนิดนึง รายละเอียดดีของช้างด้านขวานะครับ ส่วนด้านซ้ายก็แสงมันจ้า แล้วก็ด้านบนซ้ายจะบูตภาพนิดนึง มันพยายามจะบูตเกินไปครับ ภาพจริงคือล่างซ้าย อันนี้จริง เข้มกว่านะครับ ในส่วนของ เก้าเก้าแปด เพราะว่าสปอตเล็กกว่า ป๊าบ อันนี้บริเวณฝนตกรีบวิ่งเข้าบ้านเกือบไม่ทัน เห็นไหมน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเลงเลย น้ำท่วมถนนแล้วครับ อ่า ลองส่องไปดู T เก้าเก้าแปด แล้วก็หกช้าง หกสองหนึ่ง หกสามหนึ่ง อ่า เทียบกันบน เก้าเก้าแปด ล่างช้างนะครับ ซูมให้ดูหน่อย เก็บรายละเอียดไม่ได้แต่กล้องติดเม็ดฝนหมดเลย ก็เข้มกว่ายังเป็นช้างเหมือนเดิมนะครับ ที่ระยะ หกสิบ เมตร อันนี้ หกสิบ เมตร หกสิบ เมตร ระยะ หกสิบ เมตรครับ ต้นมะพร้าว เอ้ย ต้นขามด้านหลัง ต้นมะพร้าวนั้น แปดสิบ นะครับ เอาหมดแล้วอุ้ย เอามาดูบริเวณข้างบ้าน เดินไปดูไก่ดีกว่า ก็จะมีสามสเต็ปนะครับ สูง กลาง แล้วก็กระพริบครับ จะว่าต่ำก็ไม่ใช่หรอก มันยังสว่างอยู่ มันยังแกล้งอยู่ อ่า เร่งสุดใส่การ ส่องไปที่หน้าต่าง แล้วก็ส่องใส่ตีตีน เอ้ย เท้าตัวเอง ส่วนไก่ก็ไม่ได้นอนเพราะผมกวนอยู่ <laughs> อ่าน้องหมาก็มาเล่นด้วยเหมือนเดิมแต่ผมไปไหนมันก็ไปด้วยอ่ะสลับกันครับเก้าเก้าแปดแล้วก็ช้าง เก้าเก้าแปด แล้วก็ช้าง ไปซื้อหวยก็ได้นะเก้าเก้าแปดไม่ได้ว่าอะไรกัน ถ้าถูกก็แบ่งผมด้วยถ้าไม่ถูกก็แล้วแต่ <laughs> อ่าประมาณนี้ครับ แสงขาวและแสงเหลืองแสงข้างของเก้าเก้าแปดกว้างกว่านะ ตรงนี้ที่ไหนฝนตกไปไม่ได้ไม่ได้นั่งอยู่ต้นโต๊ะหน้าบ้านนี่แหละ ส่องไปที่เล้า เล้าโอ้ยยุงข้าวยุงข้าวเรคคอร์ดเอ้ยไม่ใช่ดิ ยุงข้าวครับระยะแค่ไม่กี่เมตรหรอกไม่ถึงสามสิบเมตรนะยี่สิบนี่แหละประมาณนี้แหละ อันนี้เลเวลกลาง แล้วก็กระพริบ พอก่อนท้ายบ้านจะตื่น ป๊าบอันนี้ช้าง จะเห็นขอบไฟช้างไหมที่มันเรืองๆตรงนี้มันจะแยงตานิดนึงนะครับเวลาใช้ก็มีเดี๋ยวผมมีเทคนิคบอกอยู่ ว่าใช้ยังไง เดี๋ยวขอเปิดเทียบกันหน่อยได้ไหม เมื่อกี้คลิปไหน เอ้ย คลิปนี้บอก น่าจะใช่ เดี๋ยวแกอยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะ เดี๋ยวช้างจะอยู่ฝั่งขวา ปึ๊บ เอาใหม่เริ่มใหม่ดิ เอาช้างเอาไม่เริ่มพร้อมกันนะ อ่าเก้าเก้าแปดด้านซ้ายนะครับแล้วก็ช้างด้านขวาครับประมาณนี้ เหมือนเดิมกล้องวิดีโอผมเก็บแสงได้ไม่ค่อยดีนะครับน้อยเยอะเพราะฉะนั้น ภาพเทียนตอนนี้บวกขึ้นไปสักห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับจะสว่างกว่านี้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้ว อยากจะบอกว่าแนะนำครับไฟฉายในราคาหกสิบแปดบาทโอ้ย สุดยอดมากเลยแล้วผมมีอ่าแนวจะเล่นด้วย โอ้ยไม่ใช่แนวจะเล่นดิ ก็ เออว่าจะเนี่ยราคาก็ประมาณนี้แหละครับใน Shopee T เก้าเก้าแปด แบตเตอรี่หนึ่งก้อนหกสิบแปดบาทแบตเตอรี่สองก้อน เจ็ดสิบเก้าบาทโอ้ราคาสุดยอดมาก ไหนดูวิดีโอพี่เขาสิ ปั๊บ อันนี้ก็เร่งแสงเกินไปพี่ <laughs> เอออันนี้ก็เอารุ่นอื่นมารีวิวเอออันนี้ตัวจริงอยู่ แต่แสงมัน ไม่ได้เวอร์วังขนาดนี้อันนี้อันนี้บูทบูทวิดีโอนะครับเร่งแสง เออก็ธรรมดาเขาขายของเนาะ ว่ากันไม่ได้ครับ เขาก็อยากให้มัน ถูกใจที่สุดแหละ ปื๊บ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 มาดูรีวิวนี้ ผลงานระดับคลองถมมากกันน้ำก็ไม่ได้อีกไม่สว่างอย่างที่โอ้สว่างอยู่พี่หกสิบแปดบาท คุณภาพขึ้นกับราคาครับ แต่ผมเทียบกับ หกสิบแปด บาทแล้วมัน โอ้โหเลยนะ สว่างจริง สว่างเกินราคาไปเยอะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แสงไม่ใช่หรอก เห็นไหม แอล อี ดี ด้านหลังเฮดด้านหลังหัวก็ตรงเนี้ย มันเป็นรุ่นอื่น เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แสงตัวนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็ใส่วิ่งแบบนี้กระดอนนิดนึง แสงนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แสงของไฟตัวนี้หรอก จักก็เอารุ่นไหนมา เออทำเว่อร์ๆไปก่อนแล้วเนาะ นี่ผมว่าจะเล่นนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่ว่างมันเหลือเยอะจริงไหม ผมว่าผมใส่วงจรเร่งหรี่ได้อีกอะ เนี่ย ตรงนี้ เพราะว่าบางทีก็อยากเร่งหรี่ใช่ไหมทุกคน โอ้ลืมพูดถึงตรงนี้ เขาชาร์จ USB typeC นะครับ ปกติมันจะมีพลาสติกกันน้ำตรงนี้นะ น้องมันใช้ไม่ดีมันคงขาดไปแล้วแหละ อ่า ก็เป็นชาร์จแบบ USB typeC แล้วก็พอร์ต USB ตรงนี้สามารถชาร์จทำตัวเองให้เป็น power bank แล้วก็ชาร์จมือถือหรือเสียบกับ แอล อี ดี ได้นะครับ ครบ ครบเต็ม string ครับ มีพอร์ตเหลือให้อีก มีช่องว่างเหลือให้อีก จะใส่ volume ตรงนี้ก็ได้ หรือจะใส่เป็นฐานเพิ่มก็ได้ หกสิบแปด บาท พูดบ่อยอย่างเลย หกสิบแปด บาท <laughs> ก็วันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม Comtech ไอ ที เอ็น โอ โอเค โอเคไลท์เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ